เอาละครับก็กลับสวัสดีครับ มาอยู่กับผมLunLa Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มีผมในเกม Ranger นะฮะ ช่วงนี้ไม่ค่อย ทำคลิปเท่าไหร่นะทุกคนนะ ครับ ก็ วันนี้ผมจะมา สุ่ม Ranger นะฮะ สักครู่เข้าไปที่สะสมก่อน นะเป็น Ranger ของเดือนนี้นะฮะ เป็นโคโรโบ แฟรี่เทลนะฮะ ก็ มันเป็นสัปดาห์คู่เทพพอดี ผมเลยกะจะมาสุ่มซะหน่อย ผมว่าเก็บไม่น่าพอ ผมว่ากะสุ่ม400ไปเลย นะตัวที่อยากได้ก็เอลซ่านะครับ ส่วนนักสืบผมเฉยๆ ตัวอื่นเฉยๆ นะฮะ ทำอะไรก่อนดี นะครับ แล้วก็อะไรนะลูเดียส ผมปั้นอะไรเรียบร้อย ของผมมีแค่นี้แหละ ปั้นได้แค่นี้ก็ใส่แค่นี้ นะฮะ ไม่ชักช้า เรามาดูกันก่อนเลย2คู่เทพนะฮะ ความสามารถนะครับ นักสืบนะฮะ ความสามารถแรกก็คือ เพิ่มอัตราการหลบหลีกทักษะนะครับ 30% นะฮะ 10 วิ ความสามารถที่2นะครับก็เป็นเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับ 130 10 วิเหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับท่าที่2ยกเลิกความสามารถอมตะของศัตรูนะฮะ ยกเลิกผลบัฟของศัตรูนะครับ แล้วก็สร้างความเสียหาย 3,000% ลงในพื้นที่นะครับ โจมตีทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลังนะฮะ ก็ตัวนี้เป็นสายพลังเนาะ ตัวยืนผมถ้าเกิดได้มาผมก็จะเอามาแทนตัวอื่นแหละ นะครับ แล้วก็ตัวที่2นะครับเป็นเอลซ่านะฮะ ความสามารถแรกนะครับ รีเซ็ตเวลานะครับ ของทักษะ Ranger นะครับ พรรคพวกส่วนหนึ่งนะฮะ ส่วนหนึ่ง นับ2นะครับ เพิ่มอัตราความแม่นยำของทักษะนะ 30% นะฮะ 7 วิ แล้วก็ความสามารถที่3นะครับ เพิ่มพื้นที่การใช้ทักษะของพรรคพวกนะครับ อีก 20% แล้วความสามารถที่2นะครับ ก็จะเป็น ยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูนะฮะ แล้วก็ ลดการต้านทักษะของศัตรูนะครับ 30% 10 วิ สร้างความเสียหาย 3,000 ลงในพื้นที่นะฮะ ก็ สุ่มตัวได้2รอบอะ แล้วก็สุ่มเพชรได้อีก3ได้อีกรอบนึง กดแม่งไปเลย ไล่เกลือเนี่ย2ใบไล่เกลือไป ไล่เกลือ มาตรงนี้มา อยู่ตรงนี้ไม่อยู่ตรงนี้ มา จงอ้าปาก จงร่ำร้อง วึบ เจสสิก้าสัตว์เจสสิก้า มา อินเดียแดงนะฮะ แม่งกูปั้นแม็กโชว์แม่งไปเลย มาตัวที่สองนะฮะตัวฟรีนะฮะตัวที่สอง ฟืบ โบะ เจมนักเวทเจม ถามว่าใช้ไหมใช้แต่กูไม่คิดจะใช้ยาวหรอก ดูจากทีมก็คือทีมธาตุน้ำอะแพ้จัดเลยอะ น้ำมีกี่ตัววะเนี่ย1 2 3 4 4ตัว5 6ตัว <laughs> ธาตุน้ำ6ตัว มา300 300 300 300ลูกพ่อ300ลูกพ่อ กดแม่งไปเลยนี่ ลงทุนลงแรงกันหน่อย มาต้องมาแล้วแหละ ต้องมาแล้วแหละสักตัวหนึ่ง ปึ๊บ เซรียุคหิน8ดาวจ่ายกันไป ตัวที่สองนะฮะ โอ้โหโคนี่ผ้าคลุมชมพูนะฮะ7ดาว เริ่มใจคอไม่ดีปึ๊บเดนิสเห็นโคตรบ่อย รอบที่แล้วที่กูสุ่มไปก็เจอสองตัวติดด้วย มูลนักข่าวนะฮะ7ดาว ปึ๊บ ไทเกอร์นักชิมนะฮะ ฟืบ มูลหมูป่านะโอ้โหน้ำตาแม่งซึม เชี่ยมึงยังออกอีกเหรอเนี่ยกบอันต้าเนี่ย กบอุลต้านะฮะปึ๊บ30นี่มันตู้อะไรตู้เกลือหรือไร เอาสไปไม่เป็นใช่ รู้สึกจะครบ100แล้วมาสุ่มกบแม่งเลยแล้วกันมา7ดาว8ดาวก็ได้มาสักตัว ปึ๊บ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 8ดาว8ดาวปั๊บ7ดาว เอ้ยอุ้ยดีดีอันนี้ดี7ดาวไม่ดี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 ไออันนี้ดีอยู่อันนี้ดีอยู่ น้องถามว่า อยากได้ตัวนี้ไปทำไมเพราะว่ากบอุลต้าแม่งเยอะสัตว์ เดี๋ยวเช็คก่อนมีกี่ตัว เลือกทั้งหมด มีอยู่18ตัว <laughs> ก็คือเน้นปั้นแม็กอะ จะทำอะไรนะ50ก้อนแม่งสุ่มเลยนะสุ่มแม่งเลยกูอดใจไม่ไหวละ ก็มาดิครับ ต้องมาให้กูแล้วแหละ อย่าให้กูยกโทรศัพท์ไหว้เลย สักตัวหนึ่งสักตัวหนึ่ง ป๊าบเชี่ยตกใจ ตัว8ดาวดีอยู่นะ ตัวนี้ดีอยู่นะ แต่กูไม่ได้ใช้ มารอบสุดท้ายกันมา มันต้องมาล่ะ มันต้องมามันต้องมา ป้าม ธาตุน้ำ ใจไม่ค่อยดี ธาตุน้ำอยู่ข้างหลังใจไม่ค่อยดีที่ได้ก็คือฝึบ หมุนหมุน หมุนหมุน เย้ ไม่ได้อะไรเลย ไม่เหลืออะไรเลย แหลกสลายลงในพริบตา เพชรกู400เอาละฮะสำหรับคลิปนี้ <laughs> ก็จบไปเท่านี้ดีกว่าทุกคนเนาะก็เจอใหม่คลิปหน้าเลยผมว่าตัวนี้คงไม่ได้แล้วล่ะเอลซ่ากู นะก็ ไว้เจอใหม่คลิปหน้านะฮะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายนะครับทุกคนนะครับบ๊ายบายครับ